สำหรับเค้กในวันนี้ก็เป็นแม่ย่าจัดมาให้หลานนะคะ ทุกคนจ่ายไปในราคา สองพันห้าร้อย ตุรกีลีราค่ะเป่าเค้กเสร็จแล้วก็ตัดเค้กนะคะ หลังจากนั้นญาติผู้ใหญ่ก็จะให้ของขวัญกับหลานค่ะสำหรับงานวันเกิดแบบนี้นอกจากจะให้เป็นของขวัญแล้วบางคนก็จะให้เป็นทองให้เป็นเงินก็ได้ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้ลูกสาวก็ได้รับทองมาทั้งหมดสี่เหรียญนะคะ เป็นทอง ยี่สิบสอง เค หนึ่ง กรัมจำนวนสองเหรียญแล้วก็สองกรัมจำนวนสองเหรียญค่ะ ทองเป็นเหรียญของคนตุรกีจะนิยมให้กันในงานสำคัญสำคัญต่างๆ เช่นงานแต่ง งานเข้าสุนัตหรือว่าฉลองหลังคลิปของเด็กผู้ชาย งานวันเกิดหรือรับขวัญหลานที่เพิ่งคลอดเป็นต้นค่ะ ซึ่งหากใครที่ให้เรามาถึงคราวที่เป็นงานของเขาเราก็จะต้องให้กลับเช่นกันนะคะ ทุกคน ตัวอย่างเช่นวันนี้น้ามาร่วมงานวันเกิดของหลานให้ทองหลานมาหนึ่งกรัม ในอนาคตหากน้าจัดงานวันเกิดให้ลูกของเขา หรือว่าจัดงานอะไรเป็นพิเศษที่เชิญเราไปด้วย เราก็จะต้องคืนทองกลับให้เขาหนึ่งกรัมเช่นกันค่ะ ธรรมเนียมของคนตุรกีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน สังเกตดูหน้าตาของลูกสาวนะคะ ตอนนี้นางไม่ค่อยจะไหวแล้วค่ะ ทุกคน เพราะว่าถึงเวลานอนแล้วนะคะแม่ย่าจัดงานตอนค่ำนะคะ ลูกสาวก็เริ่มจะหมดแบตแล้วหน้าตาก็เลยไม่ค่อยจะจอยสักเท่าไหร่ ตานางร่วงโรยตั้งแต่พลบค่ำแล้วค่ะทุกคน วันนี้เค้กสวยมากๆเลย แต่ว่าไม่ได้รูปยิ้มของลูกสาวเลยค่ะ ทุกคนค่ะเสียดายมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่จะบอกแม่ย่าให้จัดงานกลางวันแทน เสร็จจากให้ของขวัญหลานแล้วเราก็จะตัดเค้กแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้กับแขกที่โต๊ะนะคะ เวลาจัดจานไปเสิร์ฟเราก็จะจัดของว่างอย่างละชิ้นสองชิ้นวางลงในจานเดียวกัน แล้วก็เสิร์ฟคู่กับชาตุรกีค่ะ ในส่วนของกาแฟตุรกีเราก็จะมีการเสิร์ฟหลังจากที่ทานของว่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือไม่ก็ก่อนที่แขกจะกลับบ้านนะคะ ต้องบอกเลยว่างานวันนี้เหนื่อยมาก คนที่เหนื่อยมากๆไม่ใช่อิงนะคะ แต่เป็นแม่ย่าค่ะ คือแม่ย่าเวลาจัดงานอะไรแบบนี้แกค่อนข้างที่จะ detail เยอะ แกก็เลยทำเองแทบจะหมดทุกอย่างเลยค่ะสำหรับงานวันนี้ต้องขอบคุณแม่ย่ามากๆเลยนะคะ ที่ทำให้กับหลาน เงินทองที่ได้มาในวันนี้หลานก็จะได้เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคตนะคะ คลิปนี้ก็ถือเป็นชีวิตในต่างแดนอีกมุมหนึ่งที่เก็บเอามาฝากเพื่อนๆกัน หากใครชอบยังไงอิงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ